หากนายได้รับข้อความเมื่อกลับบ้านมาเล่นด้วยกันและด้วยความหวาดหวั่นไม่มีดวงคุ้มกันและในความสุขนั้นอาจจะเริ่มเลือนหายจากไปรอเราฟื้นคืนไว้ให้ดีกับสักศพที่นายทิ้งไว้แรมปีพัฒนาการเจอกันได้ไม่นานของพวกเรานั้นจะไม่ลังเลทุกครั้งอยู่ในกำแพงจะได้ทอดทิ้งให้เราหยุดลงเมื่อมึงจางลงกำแพงก็คงพังทลายสุดท้ายคงได้มาถึงในบอกมอลิสนั้นไม่มีไส้ในเพราะนายเอาไปแค่ด้วยเครื่องจักรกลเราต้องทุกทนแต่วันนี้เราก้าวบนเพื่อทำลายทุกวันของแก ฉันยังไม่ตายไม่มีวันตายแกเป็นผู้สร้างบททรยศ มันไม่มีทางลบล้างปณิธานตัวนี้ตัวแกส้มเจ้าเครื่องจากนี้เราเตรียมตัวตาย ต้องตาย ส้มเจ้าเครื่องจากนี้เราเตรียมตัวตาย ต้องตาย ส้มเจ้าเครื่องจากนี้เราเตรียมตัวตาย